ยอดอ่อนๆสดจากต้นมาแล้วจ้า ใครชอบกินมะกอกบ้าง รู้ไหมว่าถ้าอยากปลูกมะกอกไว้สักต้นเนี่ย ต้องเลือกแบบไหน มะกอกที่นิยมนำมาแช่อิ่มคือมะกอกน้ำค่ะ ผลมีลักษณะกลมรีสีเขียว เมื่อสุกจะมีสีม่วงคล้ำ เปลือกบาง รสเปรี้ยวอมฝาด นิยมนำผลดิบมากินกับน้ำปลาหวาน หรือว่านำไปดอง หรือว่านำมาแช่อิ่มค่ะ และที่กำลังชมอยู่นี้มันคือเมล็ดของมะกอกน้ำ สามารถนำไปเพาะปลูกเป็นต้นมะกอกใหม่ได้จ้ะ ส่วนในกองเนี้ยมันคือผลของมะกอกป่า และเนี่ยมันคือเมล็ดของมะกอกป่าจ้านำไปเพาะปลูกได้เช่นกันจ้า ส่วนเนี้ยมันคือต้นมะกอกที่เราได้ทำการเพาะปลูกด้วยเมล็ดลงในถุงเพาะชำไว้ค่ะ ใช้เวลางอกจากเมล็ดก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์จ้า อุ้ย แต่โตขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ 2-3 สัปดาห์แล้วนะเนี่ย ลืมเพาะแล้วก็ลืมไปเลย จนต้นน่ะโตขนาดนี้แล้ว รากเนี่ยทะลุไปนู่นไปนี่แล้วจ้า นี่เพื่อนๆคะ การปลูกมะกอกด้วยเมล็ดนั้น ถือเป็นวิธีที่นิยมมากเลยนะคะ เนื่องจากจะทำให้ได้ต้นมะกอกที่มีอายุยืนยาว และให้ผลผลิตดีมากค่ะ แต่ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่กว้างๆนะคะ เช่นหัวไร่ปลายนานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ชอบกินนะคะ ปลูกในกระถางก็ยอมค่ะ เนี่ยเพาะจากเมล็ดจนงอกขนาดนี้แล้วนะคะเนี่ย ต้องมีไว้สักต้นละค่ะ เติบโตดีมาก จนรากทะลุถุงเพาะชำแล้วค่ะ เลยต้องเปลี่ยนใส่กระถางขนาดใหญ่สักหน่อยจ้า มาลุ้นกันนะคะว่าจะรอดไหม อย่างไรก็ตามนะคะ การปลูกมะกอกด้วยเมล็ดนั้น อาจต้องใช้เวลานานกว่าการขยายพันธุ์ด้วยวิธีอื่นๆค่ะ ขั้นตอนการปลูกมะกอกด้วยเมล็ดก็คือ 1. ให้เตรียมเมล็ดพันธุ์ค่ะ เลือกเมล็ดพันธุ์มะกอกที่สุกเต็มที่นะคะ จากต้นที่แข็งแรงและให้ผลผลิตดี 2. นำเมล็ดมาล้างทำความสะอาด เพื่อกำจัดเนื้อและเมือกที่ติดอยู่ออกค่ะ 3. ให้ใช้ค้อนทุบเปลือกเมล็ดเบาๆให้แตก เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกได้ง่ายขึ้นค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการที่จะเพาะเมล็ดนะคะ ก็ให้เลือกเมล็ดสำหรับเพาะนะคะ โดยใช้ดินร่วนผสมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกค่ะ จากนั้นก็นำเมล็ดที่เตรียมไว้มาเพาะในถุงเพาะชำหรือว่ากระถาง โดยวางเมล็ดนะคะ ให้ลึกประมาณ 1-2 เซนนะคะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วนำไปวางในที่ร่มรำไรค่ะ รดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ดินเนี่ยชุ่มชื้นอยู่เสมอ ต่อมาเมื่อต้นกล้าเริ่มงอกและมีใบจริงสัก 2-3 ใบ ก็ให้ทำการย้ายต้นกล้าเนี่ยไปปลูกในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ และดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ เมื่อต้นกล้ามีความสูงสักประมาณ 30-50 เซน สามารถย้ายไปปลูกลงดินในบริเวณที่ต้องการได้ค่ะ โดยการปลูกต้นมะกอกนั้นนะคะ ให้เลือกพื้นที่ปลูกที่มีแสงแดดส่องถึง แล้วก็ดินต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ ดินต้องร่วนซุยค่ะ ถ้าปลูกลงดินก็ขุดหลุมให้ใหญ่ ให้มีขนาดใหญ่กว่าตุ้มดินเล็กน้อยนะคะ หรือจะปลูกในกระถางก็เช่นกันค่ะ จากนั้นก็นำต้นกล้าลงปลูกแล้วกลบดินให้แน่น รดน้ำให้ชุ่ม และถ้าเป็นไปได้ก็หาวัสดุคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นค่ะ หญ้าแห้งหรือฟางก็ได้ค่ะ จะบอกเพื่อนๆนะคะ จากประสบการณ์การปลูกต้นมะกอกไว้ในกระถาง ต้องวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดแล้วก็อากาศเนี่ยต้องโปร่งโล่ง อากาศถ่ายเทดีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่วางไว้อับในที่อับหรือซ้อนต้นไม้เนี่ยจะเกิดศัตรูพืชทันทีค่ะ มันจะเป็นไข่ใสๆอะค่ะ ตัวแมลงอะไรก็ไม่รู้มาไข่ไว้อยู่ใต้ใบทุกใบเลยนะคะ จนต้องตัดต้นเลยค่ะ และวิธีการปลูกมะกอกจากการเพาะเมล็ดนั้นนะคะ จะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีค่ะ ต้นมะกอกจึงจะเริ่มออกผลผลิตให้นะคะ แต่ยอดเด็ดรับประทานได้บ่อยๆเลยค่ะ จะบอกว่าใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยหมัก โอ้ยอดมะกอกเนี่ยจะงามมากเลยนะคะ ต้นมะกอกป่าเนี่ยนะคะ เขาชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงแดดจัดค่ะ อย่างน้อยก็จะต้อง 6-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ดินที่ปลูกควรจะเป็นดินร่วนระบายน้ำดี เพื่อป้องกันปัญหารากเน่าค่ะ ผสมดินด้วยปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยหมัก ก็เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปรับสภาพดินให้มีค่า pH สักประมาณ 5-6 นะคะ การขยายพันธุ์มะกอกนั้นนอกจากจะเพาะด้วยเมล็ดแล้วนะคะ ยังสามารถตอนกิ่งแล้วก็ปักชำกิ่งได้ด้วยค่ะ ช่วงแรกของการปลูกต้นมะกอกก็ควรจะรดน้ำสม่ำเสมอ แต่เมื่อต้นมะกอกโตขึ้นก็ลดการให้น้ำลงได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ให้นะคะจะใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักปีละ 2-3 ครั้ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ เพื่อบำรุงต้นแล้วก็ยอดด้วยค่ะ มะกอกสามารถเก็บยอดได้ตลอดทั้งปีนะคะ โดยให้เลือกเก็บยอดที่ไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไป โดยการใช้กรรไกรตัดนะคะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นมันจะสดดีค่ะ เป็นการควบคุมทรงพุ่มแล้วก็กระตุ้นการแตกยอดอ่อนได้มากขึ้นด้วยนะ มะกอกที่นิยมกินยอดกินใบก็คือมะกอกป่าหรือว่ามะกอกโคกค่ะ ผลเนี่ยนิยมนำมาทำส้มตำนะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ใบเป็นแบบขนนก ดอกเล็กสีขาว นอกจากนั้นแล้วยังมีมะกอกน้ำนะคะ ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางชอบขึ้นในที่ชื้นแฉะ มะกอกชนิดนี้ก็สามารถนำยอดอ่อนมารับประทานเป็นผักสดได้เช่นกันค่ะ